ต่อที่ธูปแล้วกันค่ะทุกคนค่ะธูป1ชุดลูกค้าจะได้ไปทั้งหมด10ชิ้น ธูปทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วธูปที่หนึ่งใช้จุดก็คือธูปอันนี้ค่ะธูปที่ลูกค้าบูชาไปลูกค้าได้ไปแล้วจุดแล้วเฮงแล้วปังก็คือธูปอันนี้ค่ะเพราะหนึ่งทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะใครอยากได้ลูกค้า CF เลยค่ะ159 บาทจัดส่งฟรี159 บาทจัดส่งฟรีนะคะใครอยากได้ CF เลยลูกค้าขาเครื่องรางล้านหนึ่งไม่ใช่ราคาเป็นพันไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นสวัสดีคุณนายมดด้วยนะคะไม่ใช่ราคาเป็นพันไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นนะคะหนึ่งปล่อยให้บูชาราคาเท่านี้นะคะหากลูกค้าสะดวกใจบูชาไปแล้วไม่ลำบากตัวเองมันไม่ถึงขั้นจะต้องกู้หนี้ยืมสินมาบูชาแน่นอนหนึ่งมั่นใจ ชอบจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบแอบไปดูคุณนายมดมากเลยอะเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่ผิวสวยมากแล้วก็แบบดูแซ่บมากเลยนะหนูไปแอบดูพี่ตลอดนะพี่มดนะจริงๆ <laughs> พี่มดแซ่บมาก ธูป159 บาทจัดส่งฟรีนะคะถ้าใครบอกว่าโอ๊ยแพง เชิญที่อื่นได้เลยหนูไม่ว่านะคือหนูจะบอกก่อนนะลูกค้าค่ะเวลาที่เราจะบูชาถ้าเราไม่สะดวกใจไม่โอเคไม่ต้องบูชาหนูไม่ว่าเลยที่อื่นนะคะปล่อยกัน499 299 599 999 ยังมีนะคะแต่หนึ่งเนี่ย เปิดในราคา159 บาทส่งฟรีค่าส่งไม่ต้องเสียส่งฟรีให้นะคะ ใครที่อยากได้ก็บูชานะคะปี่เซียะเครื่องรางหนึ่งราคาหลักร้อยค่ะหนึ่งไม่ได้เปิดราคาหลักพันในบริษัทไม่มีชิ้นไหนราคา 1,000 เลยนะคะ ไม่มีชิ้นไหนราคาพันเลยอ่ะต่อที่รุ่น หินถูกหวยค่ะ หินถูกหวยนี่ขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนะคะในขณะที่รอแอดมิน run เสร็จนะคะแอดมิน run เสร็จแล้วหนึ่งจะปล่อยปิงปองหน้าไลฟ์เลยนะคะ หินถูกหวยค่ะเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยค่ะสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ไม่เคยได้เลย ซื้ออะไรก็ไม่เคยถูกกับเขาเลย ซื้อชั้นบนก็ลืมเดินลงไปซื้อชั้นล่าง ซื้อด้านหน้าก็ลืมซื้อด้านหลัง จะไปไหนก็ไม่ได้กลับไปอย่างเดียวลืมกลับ ไม่มีดวงด้านนี้ แนะนำให้ลูกค้าลองบูชาเป็นเส้นแรกค่ะ บูชาไปแล้วหนึ่งการันตีว่าไม่มีใครบูชาไปแล้วไม่ได้เงินคืนเพราะว่าลูกค้าบูชาไปแล้วเฮงปังมากๆรุ่นนี้เป็นรุ่น number one ที่สุดของร้านหนึ่งแล้วคือรุ่นหินถูกหวย ใครอยากได้ CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ลูกค้าขา ไม่อยากบูชาไม่ต้องบูชาไม่ศรัทธาไม่ต้องบูชาไปเครื่องรางหรืออะไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหากลูกค้าบูชาไปแล้วไม่ศรัทธาไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาลูกค้าก็ไม่สำเร็จแล้วราคาที่หนึ่งปล่อยหนึ่งไม่ได้ปล่อยในราคาแพงนะคะหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งปล่อยในราคาที่ต่ำมากๆและลูกค้าบูชาไปแล้วนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ลูกค้าเฮงปังลูกค้าบูชาไป299 บาทลูกค้าถูกหวยกับหนูรอบเดียวลูกค้าได้เกินค่าบูชาแล้วค่ะ บูชาของแม่เกือบทุกอย่างขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าบูชากับหนูไป299 บาทลูกค้าถูกหวยกับหนูรอบเดียวเกินค่าบูชาแล้วค่ะลูกค้าบูชาถูกหวยไป1เส้นถูกหวยรางวัลที่1ลูกค้าได้กำไรไปเท่าไหร่คะคิดเลยค่ะลูกค้าบูชาไปแล้วลูกค้าถูกชั้นบน100 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะลูกค้าบูชาไปแล้วถูกชั้นล่างแค่50 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะลูกค้าถูกแค่10 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงอะไรนะคะพูดถึงถูกกับไม่ถูก ถูกต้องกับไม่ถูกต้องนะคะ หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ บูชาหินถูกหวยไปเดินเดินไปจับลอตเตอรี่1ใบปุ๊บถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว 2,000 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะ บูชาไปแล้วใส่ติดตัวจนตายค่ะลูกค้าบูชาไปแล้วใส่ติดตัวจนตาย เฉลี่ยกันเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยลูกค้าบูชาไปลูกค้าใส่1ปีบูชา1ปีลูกค้าเฮงปังสัก1ครั้งลูกค้าก็ได้เกินค่าบูชาแล้วค่ะ1ปีลูกค้าใส่แล้วหารเฉลี่ยตกวันละไม่ถึง1บาท ใครอยากได้ CF เลยค่ะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมถูกให้หินถูกหวยปังมากแม่หนูกล้าพูดคำนี้เลยค่ะเพราะหินถูกหวยหนูเปิดให้คนบูชาเนี่ย หลาย หลักล้านเส้นได้ นะคะพอบอกเลยว่าปังโคตรโคตร โคตรจะปังเลยปังมากๆใครอยากได้ CF มา299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ต่อที่ปี่เซียะดูดซับค่ะปี่เซียะดูดซับต้องใช้คำว่าเป็นของมันต้องมีลูกค้าจะต้องพูดคำว่าปี่เซียะดูดซับของมันต้องมีปี่เซียะดูดซับเน้นด้านไหนคะเสริมดวงในด้านของอำนาจบารมีน่าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินปี่เซียะดูดซับจะเปิดดวงในเรื่องของการเงินค่ะเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองเข้ามาแบบนับไม่ทันและนับไม่ถ้วนลูกค้าหนึ่งจะชอบนิยมบูชาคู่นี้เป็นหลักใครมีคู่นี้ ใครมีคู่นี้บ้างยกมือหน่อยค่ะใครมีคู่นี้บ้างยกมือหน่อยค่ะโชว์แฮนด์หน่อยใครมีคู่นี้บ้างลูกค้าบางคนบอกพี่ไม่เคยมีโชคในด้านนี้เลยพี่บูชาไปแล้วพี่ถูกหวยบ่อยมากเห็นถูกหวยปังจริงขอบคุณมากๆเลยค่ะแต่พอพี่ปังจริงแต่พี่ปังแบบ10 บาท20 บาทพี่ปังแบบ50 บาทแต่พอพี่บูชาคู่กันพี่ปัง100พี่ปัง500พี่ปัง1,000พี่ปัง3บนพี่ปัง2ล่าง พี่ปังมากๆคือหนึ่งจะบอกก่อนว่าคนที่บูชาคู่กันนะคะ บูชาไปแล้วจะปังเฮงปังถูก หวยถูกลอตเตอรี่และจะเก็บเงินอยู่ ปีเสียดูซับเนี่ยเน้นในเรื่องของการเงินนะคะเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามดวงตกปีชงบางคนทำอะไรติดขัดทำอะไรไม่ราบรื่นเหมือนจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จเหมือนจะดีก็ไม่ดีสวัสดีพี่โบด้วยค่ะมีค่ะเห็นไหมหลายคนจะมีคู่นี้นะคะ จะทำอะไรแบบเหมือนจะสำเร็จและเหมือนจะได้และเหมือนจะสุดและเหมือนจะดีและเหมือนจะเหมือนแล้วใกล้แล้วไม่สำเร็จคือไม่มีดวงแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำอะไรไม่ราบรื่นดวงติดขัดแนะนำให้ลูกค้าบูชาเส้นปีเสียดูซับสีดำเส้นนี้นะคะใครรับพี่มีค่ะสวัสดีพี่ทะนีอนงด้วยนะคะสวัสดีพี่ดวงพรคนสวยของหนูด้วยนะคะพี่ดวงพรต้องใช้คำว่าอะไรที่พี่ไม่มีคะพี่เหลือแต่พี่ดวงพรจะบูชาหนูไปไว้ที่บ้านแล้วนะคะมีค่ะน้องเนยนะคะมีค่ะคุณสุภ วิตานะคะคุณเราไงจะใครล่ะ เราไงจะใครล่ะนี่เราไงว่าชื่อเฟซหาเรื่องมากเลยเว้ยแม่จอยพี่จอยมีนะคะคุณจอยมีนะเห็นไหมคือคน แบบจะนิยมบูชาคู่นี้มากปีเสียดูซับ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมทุกให้พี่โดนัทมีค่ะ แฟนตัวยงคุณกันนิถามีค่ะเห็นไหม เยอะมากทุกคนจะแบบจะต้องมีคู่นี้คู่นี้เป็นคู่ปังโอ้ยพี่อีทคนในความลับค่ะพี่อีทเนี่ยเหลือแต่พี่อีทจะบูชาน้องไว้ที่บ้านแล้วค่ะพี่อีทเหลือแต่จะพี่อีทโคลนนิ่งน้องไปอยู่ที่บ้านแล้วพี่อีทอยากจะให้แบบทำเป็นหุ่นแบบว่าตุ๊กตายางก็ไม่ได้นะเพราะว่าสัดส่วนอกเอวอะไรไม่ได้เลยนะคะว่าเป็นคนผอมมากตัวเล็กมากปู่ปังสุดค่ะขออะไรได้อย่างนั้นจริงสุดยอดค่ะขอบคุณพี่แอมมากๆเลยนะคะสาธุด้วยนะคะพี่แอมค่ะขอให้พรที่พี่แอมขอสมดังปรารถนาขอให้ทุกพรที่ทุกท่านขอกับปู่สมดังปรารถนานะคะว่าปู่ใจดีมากปู่มีเมตตามากหลายคนบอกว่าน้องหนึ่งค่ะอย่าจุดธูปที่อื่นต้องจุดธูปหน้าปู่เท่านั้นนะคะเพราะว่าปู่เมตตามากนะคะปู่องค์นี้ได้มาจากไหนได้แต่ใดมาได้แต่ใดมาเล่าปู่องค์นี้ได้มาจากครูบาไก่ค่ะครูบาไก่เมตตานำมามอบให้กับหนึ่งนะคะเพื่อแบบว่า คือ ครูบาไก่ได้ทำพิธีเบิกเนตรปลุกเสกนะคะแล้วก็อัญเชิญปู่นะคะก็เลยหนึ่งก็เลยได้องค์นี้มาคือจะบอกว่าองค์นี้มาอยู่กับหนึ่งเนี่ยปังมากๆมีค่ะทุกคนมี แบบมีกันเยอะมากนะคะ แต่ปู่ตีเด้อ ปู่ดูตีนะ ขอปู่ก่อนนะ เมื่อกี้โดนแล้วเนี่ย เมื่อกี้นั่งอยู่อ่ะ เหมือนคนเป่าลมหรือว่าลมอะไรใส่หูอู้ ตกใจเลยถามนึกว่ามันเรียกมันแบบอย่างนี้ใส่อ่ะแต่มันไกลกันมากเลย มันก็ไม่น่าจะมีแรงขนาดนั้นหรอก